สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาฟังนิยายสนุกๆกันต่อค่ะ ถึงอย่างไรพวกมันก็ไม่มีทางตามหาตัวหมอเหล่านั้นพบอีกแล้ว แต่พวกเราสามารถจัดศพใหม่ให้ได้ ก็แค่ให้คนไปลักพาตัวพวกหมอมา จากนั้นก็โยนว่าเป็นฝีมือชาวยุทธ เพียงเท่านี้ก็สามารถเบี่ยงเบนความสนใจไปจากวังหลวงและราชสำนักได้แล้ว ผู้คนก็จะหันไปไล่บี้พวกที่อยู่ในยุทธภพแทน คราวนี้ล่ะ พวกมันก็จะถึงทางตัน ไม่มีทางออก เพราะไม่รู้จะเอาคนผิดจากไหนมาลงโทษ เป็นความคิดที่ดี เจ้าช่างมีแผนการที่ยอดเยี่ยมเสมอ ฮองเต้พูด ไปเสี่ยงซิวได้ยินก็มีสีหน้าเคร่งเครียดทันที แผนการของซูยุนจะทำให้ต้องสูญเสียไปอีกกี่ชีวิต นางตัดสินใจปรึกษาเรื่องนี้กับหยูควงและลั่วหวินเจิ้น โดยการบอกว่าข้อมูลเหล่านี้ได้มาจากการที่หลงเฮิงส่งลูกน้องไปสอดแนมฝ่ายตรงข้าม เพราะรู้ดีว่าหากนางบอกตามตรงว่ารู้ได้อย่างไร ย่อมไม่มีคนเชื่อแน่ ทุกคนคงมองว่าเป็นเรื่องน่าขบขัน คงมีเพียงหลงเหิงคนเดียวเท่านั้นที่เชื่อว่านางสามารถสื่อสารกับต้นไม้ได้เมื่อหยูขวงและลั่วหวินเจิ้นได้ยินว่าซูยุนต้องการสังหารคนเพิ่มอีก พวกเขาถึงกับตกตะลึง นี่เป็นครั้งแรกที่ข้ารู้ว่าสตรีสามารถเหี้ยมโหดได้ถึงเพียงนี้ แม้ลั่วหวินเจิ้นจะเคยถูกผู้หญิงทำให้เจ็บช้ำมาก่อนหน้านี้ แต่นางก็ไม่เคยถึงขนาดอยากจะเอาชีวิตเขา แม้บางครั้งเขาจะอยากให้นางทำเช่นนั้นก็ตาม เขาหันไปมองสตรีเพียงหนึ่งเดียวที่อยู่ในห้อง ไปเซียงซิวรู้อยู่เต็มอกว่าหยูขวงมีใจให้ แต่นางกลับรักษาระยะห่างอยู่เสมอ ไม่เคยอยู่ลำพังสองต่อสอง บางทีไปเซียงซิวอาจจะกลัวว่าหลงเหิงจะไม่พอใจ หรือไม่นางก็ไม่อยากให้ความหวังใดๆต่อหยูขวง ความสัมพันธ์ของทั้งสองจึงเหมือนกับสหายที่คอยเกื้อกูลกันและกัน เมื่อก่อนรัวอินเจิ้นไม่เคยคิดว่าความรู้สึกหลงไหลใครสักคนจะเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง แต่ตอนนี้เขาไม่มีใจจะไปผูกพันกับใครอีกแล้ว หากมีอารมณ์ลึกซึ้งแล้วตามมาด้วยความเจ็บปวด เขาก็ขอเลือกอยู่อย่างไร้หัวใจจะดีกว่า แต่แน่นอนว่าการเป็นคนไร้หัวใจย่อมหมายความถึงการใช้ชีวิตอย่างไร้ความรู้สึกไปด้วย ส่วนไปเซียงซิว นางยังคงคิดไม่ตก ไม่รู้ว่าจะทำให้ซูยุนเลิกเอาชีวิตผู้คนได้อย่างไร คนทั้งสามต่างตกอยู่ในภวังค์ความคิดของตัวเอง และนี่คือภาพที่หลงเหิงที่เพิ่งเดินเข้ามาได้เห็น นี่มันเรื่องตลกอะไร ทำไมเมียที่รักของเขาถึงอยู่ในห้องกับชายหนุ่มพร้อมกันสองคน หนึ่งในนั้นใฝ่ฝันอยากจะได้นาง อีกหนึ่งเป็นพวกเจ้าชู้ หลงเหิงรีบเดินเข้ามาเพื่อขัดจังหวะ เมื่อได้ยินบทสนทนาของทั้งสาม เขาจึงเสนอแนะขึ้น สิ่งแรกที่พวกเราควรทำคือกระจายข่าวให้พวกหมอระมัดระวังตัว อธิบายแผนการของฝ่ายตรงข้ามให้พวกเขาได้รับรู้ ยิ่งเราเปิดเผยความจริงได้เร็วเท่าไหร่ ก็จะยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้น พวกเราต้องกระจายข่าวออกไปให้เร็วที่สุด ไม่เช่นนั้นจะต้องสูญเสียชีวิตผู้บริสุทธิ์อีกมาก หยูขวงรีบลุกขึ้นยืนเพื่อไปจัดการเรื่องนี้ ถึงพวกเขาจะคิดว่าได้พยายามจัดการทุกอย่างด้วยความรวดเร็วแล้ว แต่ท่านหมอก็หายไปอีกสองคนจนได้ เพียงไม่นานก็มีคนพบศพของหมอคนแรก ตามมาด้วยคนที่สอง สภาพศพทั้งสองเหมือนกันก็คือ มือถูกตัดขาด แหล่งข่าวบอกว่าเป็นเพราะพวกเขาไม่สามารถรักษาการบาดเจ็บของพวกชาวยุทธที่จับไปได้ ข่าวลือใหม่เนี้ยแพร่กระจายออกไป จนชาวบ้านต่างไม่รู้ว่าพวกเขาควรจะเชื่ออะไรดี แรงกดดันจากข่าวลือต่างๆนานา เริ่มส่งผล มีคนตั้งประเด็นว่าสนมในข่าวคือซูกุ้ยเฟย ทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับภูมิหลังของซูกุ้ยเฟยและหน้าตาที่งดงามของนาง ข่าวลือหนาหูมากขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดราชสำนักก็ไม่อาจวางเฉยได้อีกแล้ว ดังนั้นทางวังหลวงจึงจัดให้มีขบวนแห่ เพื่อที่ทุกคนจะได้เห็นว่าซูกุ้ยเฟยนั้นเป็นหญิงที่งามพร้อมด้วยคุณธรรม ซูยุนค่อนข้างใจกล้าทีเดียว ระหว่างการเดินขบวน นางถึงกับช่วยเหลือเด็กที่ล้มมาขวางหน้าขบวนด้วยตัวเอง ผู้ที่เห็นเหตุการณ์ต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ ก่อนจะสรรเสริญในความไม่ถือเนื้อถือตัวและความอ่อนโยนของนาง ไปเซียงซิวนั่งมองเหตุการณ์ที่ถูกจัดฉากจากชั้นบนของโรงเตี๊ยม แต่ดูก็รู้ว่าอีกฝ่ายวางแผนมาอย่างดี ในนิยาย นางเอกจะต้องช่วยใครสักคนที่มีฐานะด้อยกว่าครั้งหรือสองครั้ง เพื่อแสดงความอ่อนโยนให้เป็นที่ประจักษ์ เห็นได้ชัดว่าแผนนี้เป็นความคิดของซูยุน เมื่อครู่นางแอบเห็นว่าเด็กถูกผลักเข้ามาโดยทหาร โชคดีที่เขาไม่ถูกม้าเหยียบตายไปก่อนที่ซูกุ้ยเฟยจะมีโอกาสได้สร้างภาพ ไปเซียงซิวที่เห็นเหตุการณ์มาตลอดบีบถ้วยน้ำชาในมือแน่น ตอนนี้หูหยินผู้เฒ่าและเสี่ยวหลินออกนอกเมืองไปแล้ว นางจึงไม่กลัวซูยุนอีกต่อไป หากซูยุนอยากจะลองสู้กันอีกสักตั้ง นางก็จะกัดไม่ปล่อยเลยทีเดียว ไปเซียงซิวเรียกเสี่ยวซือมากระซิบข้างหู แล้วส่งสาวรับใช้ลงไปด้านล่าง เพื่อพบคนที่รออยู่ก่อนแล้ว จากนั้นไม่นานก็มีเสียงหญิงสาวคนหนึ่งดังขึ้น สู่กุ้ยเฟยโปรดทวงความยุติธรรมคืนให้ข้าด้วย ซูยุนผงะเล็กน้อยเพราะไม่ทันได้ตั้งตัว นี่มันไม่ได้อยู่ในแผนของข้า แต่เมื่อครู่นางได้แสดงตัวว่ามีน้ำใจไปแล้ว จึงไม่อาจทำเป็นนิ่งดูดายไม่สนใจได้ ซูยุนโบกมือเป็นสัญญาณให้ทหาร อนุญาตให้ปล่อยตัวอีกฝ่ายเข้ามาได้ หญิงผู้นั้นคุกเข่าลงเมื่อเห็นซูกุ้ยเฟยและอ้อนวอนขอให้ช่วยล้างแค้นให้สามีของนาง สามีนางเป็นท่านหมอที่มีชื่อเสียง ก่อนสิ้นใจเขาได้ส่งจดหมายมาให้ พร้อมกับหลักฐานที่บ่งชัดว่า ผู้ที่ฆ่าเขาไม่ใช่พวกชาวยุทธแต่เป็นผู้หญิงที่มีรอยแผลเป็นบนใบหน้า พอซูยุนได้ยินสีหน้าพันบิดเบี้ยวทันใด หลักฐานอะไรหรือ เขามอบรูปผู้หญิงคนนั้น และวาดรูปรอยแผลเป็นบนใบหน้านางมาให้ ทั้งยังบอกว่าหากหญิงผู้นั้นใช้ยาที่ตกทอดกันมาในครอบครัวเราเช็ดหน้า ตัวอักษรจะปรากฏขึ้น ตัวอักษรอะไรหรือคำว่าฆาตกร ถ้าเช่นนั้นมันก็ง่ายต่อการชี้ตัวสินะ เจ้าค่ะ สู่กุ้ยเฟย ไหนๆก็มีข่าวลือว่าท่าน คือผู้หญิงที่มีแผลเป็นบนใบหน้าคนนั้น ท่านจะใช้ยาจากครอบครัวของเรา เพื่อเช็ดหน้ายืนยันความบริสุทธิ์ได้หรือไม่เจ้าคะ อยู่ควงและลั่วอินเจิ้นเฝ้าระวังสถานการณ์อยู่ไม่ไกล พอรู้ดีถึงความโหดเหี้ยมของซูยุน พวกเขากำลังรอฟังคำตอบของนางอยู่ แต่ที่เห็นชัดๆคือตอนนี้ สีหน้าของนางซีดเผือดไปแล้วข้าเกือบจะเชื่อที่ภรรยาของท่านหมอพูดซะแล้ว ผู้หญิงของเจ้าเนี่ยช่างมีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆดีแท้ นางไม่ใช่ผู้หญิงของข้าอยู่ควงกวาดตามองไปรอบๆ เห็นไปเซียงซิวกำลังจับตามองสถานการณ์จากชั้นบนของโรงเตี๊ยม ไร้เหตุผลสิ้นดี นางกำนันที่ติดตามซูยุนร้องรั่น เมื่อเห็นใบหน้าเจ้านายเปลี่ยนสี ทว่าซูยุนกลับพูดว่าไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้นหรอก เจ้าและข้าต่างก็เป็นหญิง การกระทำเช่นนี้ต่อหน้าสาธารณชน ถือว่าไม่เหมาะสมและยุ่งยากเกินไป เจ้าติดตามข้ากลับไปวังหลวงสิได้หรือไม่ ข้าจะได้ลองทำให้ดู เป็นคำตอบที่ดีอย่างยิ่ง และดูเหมือนว่าแม่นางผู้นี้จะคาดเดาคำตอบไว้ก่อนแล้ว ข้ารู้ว่าเรื่องนี้อาจทำให้ท่านยุ่งยาก จึงได้เตรียมผ้าชุบน้ำยาไว้เรียบร้อยแล้ว ท่านเพียงแค่ซับลงบนผิวหน้าเท่านั้น น่าขันสิ้นดี ใครจะรู้ว่าเจ้าจะไม่ลอบวางยาอะไรเอาไว้ นางกำนัลทำเสียงไม่พอใจ ผ้าผืนนี้ไม่มียาพิษ ท่านจะให้ใครทดสอบดูก็ได้ ข้าลองเอง เสียงใสเสียงหนึ่งพลันดังขึ้น ตามมาด้วยการปรากฏตัวของโฉมสะคลาน ผู้ที่มาใหม่ใบหน้างดงามพิสุทธิ์ทว่าสิ่งที่โดดเด่นที่สุดน่าจะเป็นท่าทางยามเยื้องกลาย แม้นางจะไม่ได้นั่งอยู่บนรถม้าหรูหราถึงจะไม่ได้มีองครักษ์ห้อมล้อม แต่นางก็ยังสง่างามและสูงศักดิ์โดยเนื้อแท้ไม่จำเป็นต้องมีสิ่งใดมาแต่งเสริมคารวะสู่กุ้ยเฟยข้ายินดีจะทดสอบแทนท่านเองเจ้าค่ะไปเซียงซิวเดินเข้ามาเพื่อเสนอตัวฮูหยินท่านอยากทดสอบจริงหรือเจ้าคะภรรยาท่านหมอถามด้วยท่าทางงุนงงใช่เจ้าส่งมาสิไปเซียงซิวยิ้มให้แล้วยื่นมือออกไปรับเมื่อภรรยาหมอเทวดาเห็นดังนั้นก็รีบส่งผ้าชุบน้ำยาให้ทันทีทว่าขณะที่ไปเซียงซิวกำลังจะใช้ผ้าผืนนั้นเช็ดหน้าสู่กุ้ยเฟยกลับเดินไปหาแล้วส่งเสียงห้ามไว้ข้าจะทำให้ชายาลี่ลำบากได้อย่างไรเจ้าส่งผ้าผืนนั้นมาข้าจะจัดการเองร่างกายของซูกุ้ยเฟยมีค่าราวกับทองคำหากท่านเกิดบาดเจ็บนางคงไม่อาจแบกรับความผิดนั้นเอาไว้ได้ผิดกับข้าที่มาจากครอบครัวที่เป็นเพียงสามัญชนหากเกิดเรื่องผิดพลาดจริงข้าก็พร้อมรับเอาไว้จะไม่ทำให้ผู้ใดเดือดร้อนตามไปด้วย ไปเซียงซิวไม่ยอมปล่อยมือยังจับผ้าเอาไว้แน่นภาพที่ปรากฏในตอนนี้คือหญิงทั้งสองดึงผ้ากันไปมาซูยุนเพียงยิ้มให้แล้วเอ่ยเสียงนุ่มนวลขัดกับแววตาหากผ้าผืนนี้มิได้มียาพิษแล้วข้าจะตำหนินางได้อย่างไรเล่าข้าลงทุนเล่นบทหญิงสูงศักดิ์ผู้ใจดีมาตั้งนานจะปล่อยให้เจ้ามาขโมยซีนได้อย่างไรนั่นจะไม่ยิ่งทำให้ข้ากลายเป็นที่สงสัยหรือ ตอนแรกซูยุนยังหวาดระแวงว่าภรรยาท่านหมออาจวางกับดักเพื่อหลอกล่อนางหากนางไม่กล้าทดสอบก็อาจกลายเป็นผู้ต้องสงสัยแต่ถ้านางกล้าทำล่ะใครจะรับประกันได้ว่าบนผ้านั้นไม่มียาพิษทว่าเมื่อเห็นไปเซียงซิวกล้าใช้ผ้าลูบใบหน้านางจึงคิดว่าน่าจะปลอดภัยจึงรีบกระตุกผ้าจากมืออีกฝ่ายแล้วเช็ดบนใบหน้าตนเองเบาๆเมื่อรู้สึกว่าไม่มีอะไรผิดปกติจึงยิ้มแล้วเอ่ยว่าเจ้ายังมีปัญหาใดที่ข้องใจอีกหรือไม่ขณะที่ทุกคนกำลังคิดว่าคงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วภาพที่น่าสยดสยองพลันบังเกิดขึ้นรอยแผลเป็นที่มีเลือดซึมค่อยๆปรากฏให้เห็นบนใบหน้าซูยุนก่อนจะเห็นเต็มทั้งหน้าเพียงครู่เดียวใบหน้าที่เคยงดงามก็เปลี่ยนไป จนคล้ายกับฝันร้าย ตามมาด้วยความปวดแสบปวดร้อน ซูยุนกรีดร้องโหยหวน ยิ่งทำให้ภาพตรงหน้าดูน่าสะพรึงเข้าไปใหญ่ นางเอามือปิดหน้าไว้แล้วตะโกนลั่น จับนางเอาไว้ นางวางยาข้า แต่ภรรยาหมอเทวดากลับวิ่งเข้าใส่ซูยุน ราวหญิงเสียสติ เจ้านั่นแหละที่เป็นคนร้ายนางฆาตกร จริงๆแล้วข้าโกหกเรื่องคำว่าฆาตกร ข้าเพียงแต่ชุบยาพิสูจน์รอยเลือดมา หากใครมีแผลเป็นอยู่แล้วย่อมจะถูกลอกคราบออกมาให้เห็น ยานี้สามีข้าใช้สำหรับชันสูตรศพ คิดไม่ถึงมาก่อนว่าจะใช้ทำแบบนี้ได้ด้วย นางหญิงชั่วเจ้าฆ่าสามีของข้า ไร้สาระ เจ้าต่างหากที่เป็นคนวางยาข้า ตอนนี้ซูยุนไม่ได้เจ็บมากแล้ว แค่รู้สึกร้อนเผาที่ผิวหน้าเท่านั้น นางตกอยู่ในภาวะคับขันเสียแล้ว จึงคิดจะลากไปเซียงซิวมาร่วมชะตากรรมด้วย ซูยุนรีบโยนเรื่องกลับไป หากเจ้ายังยืนยันว่าไม่มียาพิษอยู่บนผ้า ถ้าอย่างนั้นก็ให้นางมาลองดู ซูยุนชี้ไปทางไปเซียงซิว ไปเซียงซิวไม่มีอาการตื่นตระหนกใดๆทั้งสิ้น นางไม่รู้เลยว่าเจ้าสิ่งที่อยู่บนผ้านี้จะทำอันตรายต่อตัวเองหรือไม่ แต่หากสุดท้ายสามารถจัดการซูยุนได้ก็ถือว่าคุ้ม นางจึงหยิบผ้าขึ้นมาซับใบหน้าก่อนจะวางลง ซูยุนเหยียดยิ้มด้วยความพอใจ หันไปพูดใส่ภรรยาท่านหมอด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว หากเป็นยาพิษจริงเจ้าก็เตรียมร้องขอชีวิตเอาไว้ได้เลย ทว่าพวกเขากลับต้องใช้เวลาในการรอนานกว่าตอนที่เกิดเรื่องกับซูยุนมาก พอถึงตอนนี้ใบหน้าของไปเซียงซิวก็ยังคงงดงามเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน ภรรยาหมอเทวดาร้องไห้โหยหวนด้วยความคับแค้นใจ ทั้งที่รู้ตัวคนร้ายแล้ว แต่กลับทำอะไรไม่ได้ นางกรีดร้องด้วยความไม่ยินยอม นาขันสิ้นดี หากเป็นสามัญชนทำความผิดเช่นนี้ย่อมมีโทษถึงตาย แต่ทำไมสนมของฮ่องเต้จึงยังสามารถอยู่ดีมีสุขได้หลังจากฆ่าคนไปมากมายแล้ว เหตุใดสามีข้าที่ทำความดีช่วยเหลือผู้คนมาทั้งชีวิต ถึงต้องตายอย่างไม่เป็นธรรมด้วย ทำไมช่างไม่ยุติธรรมเลย ไม่ยุติธรรมเอาเสียเลย เป็นพวกเจ้าต่างหากที่รวมหัวกันใส่ร้ายข้า องครักษ์ของซูยุนเริ่มเคลื่อนไหวทันทีที่เห็นสัญญาณจากเจ้านาย พวกเขารีบรวบตัวไปเซียงซิวและภรรยาหมอเทวดาเอาไว้ ทว่าไปเซียงซิวกับเบี่ยงตัวหลบแล้วแย้งขึ้นมาว่า สู่กุ้ยเฟยท่านเข้าใจผิดแล้วข้าไม่รู้จักแม่นางผู้นี้เลยข้าเพียงมาช่วยท่านเท่านั้นท่านปรักปรำข้าเช่นนี้มีหลักฐานหรือไม่ไปเซียงซิวแอบหยิกแขนตัวเองจนน้ำตาไหลอาบหน้าท่าทางของนางทำให้ทุกคนพลอยเศร้าใจและสงสารนางไปด้วยเอาล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะตอนนี้ก็ยิ่งเข้มข้นนะคะโค้งสุดท้ายแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่านางซูยุนนี่จะถูกกระชากหน้ากากแล้วใครจะลงโทษนางเพราะฮ่องเต้ไม่ลงโทษอยู่แล้วนะคะฮ่องเต้ได้นางเป็นสนมแล้วก็รู้ได้ว่าหน้านางก็คือหน้าอัปลักษณ์เนาะมีแผลเป็นนะคะเดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้าค่ะสวัสดีค่ะ